สวัสดีค่ะ คุณยายทิพย์นะคะ คุณยายทิพย์นอร์เวย์หิวก็กินมาอีกแล้วนะคะ เอามื้อนี้ ตอนแรกคุณยายว่าสิกินข้าวกับอัน ยังก็หมูสามชั้นทอดน้ำปลา ก็
ขอต้อนรับดาวค้างฟ้าของเรานะคะมีพิสมัยค่ะ
ขาดส้มตำ เพราะแม่นอยากกินเผ็ดมันสิเป็นเม่น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เลยอัน ว่าสิกินข้าวเลี้ยงฉลอง
เจอมีมาตั้งแต่เด็ก
เลี้ยงฉลองในงานใหม่มื้ออื่น ไปเฮ็ดงานมื้ออื่น
ๆจริง
มื้ออื่นจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 4:30นะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวอาบน้ำห่อข้าว
ๆอยู่วงการบันเทิงกว่า
ห่อข้าว
ปีอะ
ห่อน้ำกาแฟพรุ่งนี้
ก่อนพวกเราจะเกิดอะ ค่ะ
ไข่ต้มสี่ฟอง
ใช่แต่วันนี้เพราะอะไรที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้ยังคงอยู่แล้วก็เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ลูกๆหลานๆอย่างพวกเรารัก
มื้ออื่นสิต้มไข่ สี่ลูกแล้วก็ ห่อข้าว แล้วก็สิเตรียม
และนับถือมาก
กาแฟไปนำเพราะว่าตื่นตั้งแต่ตี 4 แม่นบ่
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันวันนี้ขอบคุณมีให้เกียรติรายการคุยแซ่บโชว์ด้วยนะคะ
เพราะว่าจะต้องขับรถจากนี่จะต้องออกจากนี่ 6โมงเพราะว่าเริ่มงาน 7โมงนะคะเริ่มงาน 7โมงเราก็ต้องออก
ถ้าย้อนกลับไปจำได้ไหมคะว่าหนัง กี่เรื่องละครกี่เรื่องสำหรับ
มี หนังประมาณ
เพราะว่ามันขับไกลไงตอนนั้นอยู่เยอร์วิกก็ใช้เวลาขับประมาณ20นาที
เกือบ 200 เรื่อง
ละครอีก
แม่นบ่
200 กว่าเรื่อง
แล้วก็จากนี่เฮาขับไปเยอร์วิกก็ประมาณ 20 นาทีก็เป็น 40
ไม่ธรรมดาค่ะ
ก็มียอม
นาที เพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อเวลาคุณยายก็จะออกประมาณ6
มีเอก
ใช่ค่ะค่ะ
โมง6 โมงเช้า ก็เนาะก็ให้มันไป
แล้วจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการของมีตอนอายุเท่าไหร่คะ
แล้วก็ขับไกล
ประมาณ 18
ก็ ให้ลองเบิ่งเอาก็เว้าไปตำบักหุ่งไปเนาะ
เพราะว่าตอนนั้น จอย เกิด
อยากกินตำบักหุ่งพี่น้องสิเป็นเม่น
ค่ะ
ลำ
กินอัน
คุณดีร้องได้แล้วเกิดทลองสีสอง
นี้เป็นหยังจังกินแม่นบ่มันหนาว
ค่ะ
คุณยายหนาวจนสั่นแหม
พอดี ก็ไปติดต่อมาบอกคุณนี้ตอนนี้มีหนังสือที่
หนาวแต่ว่าตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเพราะว่าเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่
แล้วก็ติดต่อ
เมื่อกี้เข้ามาหนาวแบบว่าหนาวสั่นอยู่ข้างใน
ตอนนี้ก็เป็นทีวี
แต่ว่า
ค่ะ
แล้วก็เขาก็มีจาก
กินอันนี้ไปสองอึก
เอามาสร้าง
เฮ็ดให้มันร้อน
ซึ่งตอนนั้น 18
คือจั่งลำยองอะ
สมัยก่อนนะคะคนที่จะเข้า
คือจั่งลำยองติดเหล้าแต่ว่าบ่แม่นเด้ ตอนแรกก็บ่เข้าใจดอกบ่เก็ต
ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้
พออยู่โดนๆไปก็เลยรู้โอ้ต้องกิน
มีคนแต่งแล้วก็
มันต้องกินเรดไวน์เพราะว่า
มีคนสอน สมัยก่อนเขาต้องมองเดียว
มันเริ่มเข้าตอนนี้ช่วงตอนนี้ก็
เอิญ ที่ไม่เกิดมันมีจอแดง
เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วเขาเอิ้นหม้องตอนนี้เขาเอิ้นหน้าเฮิส
นี่แหละสวย
ก็เลย
มันก็เริ่มหนาวแล้วคุณยายก็บวกกับการที่จะเป็นเม่นนำก็
พอ หมดเรื่องพอดี เรื่องแรกเสร็จละครหนังตอนนี้ก็ได้เป็นล้านล้านสมัยก่อนนี้ไม่ใช่เล่นนะ
เข้าใจบ่แม่ยิงมันสิหนาวข้างในหนาวสั่นอยู่ข้างในแหม
ค่าดู5 บาท 7 บาท 12 บาทได้สูงสุด
ก็เลยต้องกินอันนี้
รอบหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะคะ
ก็ กินเยอะไม่ได้นะเพราะพรุ่งนี้ต้องขับรถเฮาก็ต้องกินกินแค่
เนี่ยแม่มี ดูสิ
กินนิดเดียวพอให้ร่างกายมันวอร์มร่างกายให้มันอุ่น
มีอ่อน แล้วคนนี้ถ่ายละคร
นะเอา
ตอนนี้ก็วันละเรื่อง
มื้อนี้ก็สิมาตำบักหุ่ง
อ๋อตอนนี้วันละเรื่องสมัย
ค่ะ
อยากกินตำบักหุ่ง
ก่อนตอนนี้ 18ช่วงดังๆเลยอะค่ะมีวิ่งกี่เรื่องคะ
นี่ไม่ค่อยวิ่งละค่ะให้พระเอกเขาวิ่ง
ค่ะ
คุณมิกกับคุณสมบัติเขาจะวิ่งมิกจะ
ตำบักหุ่ง
ไม่ค่อยได้วิ่งนะคะ
คือมีน้ำ
นอกจากว่า จอยเขามารับกันไปในอีกเรื่องนึงถ้าจำเป็นที่
ก็ ไปเปิด
ภาพยนตร์ต้อง ออกเนี่ยเขาก็รีบไป
อพาร์ตเมนต์ให้เขา
ค่ะ
เบิ่งมื้อนี้
ซึ่งถ่ายทั้งละครทั้งภาพยนตร์พร้อมๆกันเลย
ก็ภาวนาขอให้ขายได้เนาะ
ตอนนั้นก่อน
สมัยนั้น
พี่น้อง
ที่คุณมิจะมาเล่นละครเนี่ยเล่นแต่ภาพยนตร์อย่างเดียว
ค่ะ
มาเล่น
ภาวนาขอให้ขายได้นะคะ
ทีวีก็ตอนปี 27
อื
ค่ะ
ม
จ้ะ
นี่ถ้าย้อนอดีตไปนะต้องบอกว่าวงการบันเทิงสมัยก่อนสนุกกว่าปัจจุบันนี้นะ
มีคนมาเบิง ข้างบ้าน
ยังไงชมพู่
สมัยนี้เราสบายเรามีช่างหน้าช่างผม costume สมัยก่อนไม่มีใช่ไหมคะ
แม่ใหญ่อันข้างบ้านแม่ใหญ่เดนมาร์กข้างบ้านบอกว่ามีคนเขาสิมาเบิงแต่ว่าเขามาสาย
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วต้องทำยังไงอะคะ
หิ้วกระเป๋าแต่งหน้าไปแต่งหน้าเองเสื้อผ้าเอาไปเองเก็บอะไรเองทุกอย่างตามมันอยู่ในบทเนี่ยค่ะ
แต่ว่าคนอัน ผู้อันขายนั่น กลับบ้านไปแล้ว
หมายถึงว่าเราต้องทำความ
อันนั้นก็ฟ้าวโพดฟ้าวแน่จักฟ้าวไปหยัง
ค่ะ ผมก็จะไม่มีช่างมาเดี๋ยวนี้บอกเด็กรุ่นนี้มีบุญจริงๆ
ย่านขายได้ไง
ค่ะ
ใส่ชุดใดมาอย่างเดียวเขาจัดให้หมด
เข้าใจเหมือนกัน นะ
ค่ะ
ก็ภาวนาขอให้คุณตาคุณยายโชคดีนะคะพรุ่งนี้โชคดี
สบายมากค่ะ ถ้าไกลสัญจรไปมาก็ลำบากด้วย
ค่ะ
ถนนก็เป็นลูกรังจะไปสระบุรีทีนี่เป็น
ขอให้ขายได้เนาะ เอา
2-3 ชั่วโมง
เลี้ยงฉลองตำบักหุง
นัดกันยังไงคะมีตอนนั้น
สำหรับงานใหม่พรุ่งนี้นะคะ
สมมติว่าเราจะไปนัดถ่ายที่ตรงนี้
เราก็เลี้ยงฉลองสำหรับพรุ่งนี้เราจะขายอพาร์ตเมนต์ได
รถเกี่ยวกัน พอพร้อมเส้ร็จเราก็แห่กันไป
เอา
พอต่อไปวันรุ่งขึ้นรู้
จะได้เบิดรายจ่ายไปอีกหม้องนึง
ว่าใครรู้สึกวางไว้ว่าถ่ายตรงนี้
นะ เดี๋ยวไม่เฮ็ดบ้านใหม่เทื่อนึง
ไม่มีมือถือก็ไม่มีมีแต่โทรศัพท์บ้าง
ที่สำคัญสุดต้องเอาน้ำก่อนนะน้ำให้มันจบก่อนน้ำนี่ก็
นัดกันไปเจอกันจุดหนึ่งแล้วก็ไปกันเป็นขบวนอย่างเงี้ยจะได้ไม่หลงกัน
ขบวนค่ะก็ไม่หลงค่ะพอต่อไปก็รู้ละอยู่ถ่ายตรงนี้ไป
ต้อง fighting เลย ประกันมันไม่ยอมจ่ายได้ประกัน
นี่ได้ข้อมูลมา
ปัญญาเฮาเฮ็ดประกันเด้อสิ
ไม่มีช่างหน้าช่างผมแต่งหน้าเอง
ค่ะ
คุณยาย
ค่ะ
ผมสมัยก่อนผลิตภัณฑ์ก็ไม่เหมือนสมัยนี้
สิบอกเรื่องประกันเป็นหยังบ่อยากเฮ็ดประกัน
เห็นว่าบางกองนี้ค่ะ
ค่ะ
ประกันเวลาที่มึงจะมาให้กูทำประกันน่ะนะเวลาที่จะมาขอทำประกันน่ะ
มี
บ่ดีมันซีซั่นนะพอเวลาจะเคลมน่ะ
อะไรเจลอะค่ะมีใช้
ใช่เบีย
ยากมาก
เบียร์
ร์ที่เราทานกันเนี่ยค่ะ
นี่เราก็ต้อง
ค่ะ
แล้วพอใส่เขาเสร็จก็อบมันก็จะแข็งฟูแล้วก็มานั่งดูไม่เหมือนเดี๋ยวนี้แล้วค่ะสบายแต่ก็ใช้เบียร์ใส่ผม
fighting fighting กับประกันเนาะสู้ นะ
แล้วเสร็จก็ต้องสระผมล้างออกแล้วรุ่งขึ้นก็ทำใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ต้องใส่ทนาย
ใช่ค่ะ
คะ
เปรี้ยวไปไหมคุณยาย
สุดอะ
บอกเด็กรุ่นนี้โชคดี
เปรี้ยวไป
ค่ะ
เราลุยมาก่อน
ค่ะมีค่ะแล้วคู่ขวัญของนี้คือถ้าสมัยนี้ต้องคู่จิ้น
คุณยายสิกินขวดนี้เป็นขวดสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่คู่ขวัญสมัยก่อนคือมีกับ
ปลาร้าไหมพี่ลมพร
นี่
ใครคะ
ยิ่งกินยิ่งไม่อร่อย
ไม่มีค่ะมีทั่วไปหมดเดี๋ยวเล่นกับคุณชัยยาคุณนิชหม่ำเนี่ยค่ะ
มันดีแค่ว่ามันบ่มีกลิ่นเดี๋ยวสิไปลอง
ค่ะ
อย่างคุณเพชรลาก็มีคู่จิ้นกัน
ของสุนารีดิ มีไหมยังของสุนารี
ค่ะ
เพชรมาสมบัติอรัญญา
มันบ่แซ่บไหมพี่น้อง
นี่ไปทั่วหมด
คือถ้าเป็นสมัยนี้ต้องใช้คำพูดว่าของมีอ่ะเคมีสาธารณะ
ไม่มีจิ้นกัน
ถ้าสมัยนี้เพราะสามารถเล่นได้กับพระเอกทุกคนแล้ว
ผู้ใดแซ่บก็แซ่บไปคุณยายบ่แซ่บไหมพี่ลมพร
ค่ะ
คนดูก็อิน
พอแล้ว
ค่ะ
โอ้โหแต่ไม่ธรรมดานะมีนอกจากจะรำในเรื่องแรกสวนแล้วเนี่ยนะคะ
ขี้ข้านไปเอาซอสไป
ค่ะ
เวลาเล่นละครร้องเพลงประกอบละครเองอีกต่างหาก
เอานี่เดี๋ยว ตักได้บ่ สิเศร้ากินปลาร้า จะเลิกกินปลาร้าแล้วมันก็เลิกบ่ได้
เปลี่ยนสถานะจากโบสถ์มาเป็นมัสยิดแล้วนะครับ
แมวทองดีจะไปใส่
ส่วนใหญ่มองว่ายูโทเปียถูกสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิจัสติเนียนแห่งจักรวรรดิไบแซนไทน์ตั้งแต่
ไม่เปลี่ยนจริงๆเหรอพี่ย่า เนาะ
แมวทองดี แมวทองดีหายเข้ากลีบเมฆ ไปอยู่บ้านไผรู้ตอนนี้สองบ้านเลย
แลกสวย
เขาก็เป็นผู้เฒ่านะเขาก็ว่างเลยเขาก็บ่ว่าง
ค่ะ ตอนกล่อมลูก
เสียงหวานมาก
จักเป็นหยังไงบุคุณยายเมื่อยเนาะ
อันนี้คือเรื่องการะเกด
เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตอนกล่อมลูกอะค่ะ
ผัวเมียฝรั่งมันต้องช่วยกันเนาะ
คือต้องรำได้ด้วยร้องได้ด้วย
ผัวก็เฮ็ดงานผัวก็บ่ว่างเมียก็ต้องไปทำหน้าที่แทนผัวเด้
นี่ค่ะอย่างสมัยเนี้ยพอเวลา ศิลป คือหรือดาราที่ดังๆเวลาเจอแฟนคลับเราก็จะมีตามงานอีเวนต์งาน meeting เนี่ยแล้วอย่างสมัยก่อนนะคะมีเราจะมีโอกาสเจอแฟนคลับยังไง
เขาก็มาหาที่บ้าน
โอ้
มาหาที่บ้านค่ะมากดกริ่งมาที่บ้านจะส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียน
ค่ะ
ค่ะมาหาที่บ้าน เพราะเมื่อก่อนนี้มันไม่มีห้างไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
ก็ จะเจอพวกเรายากมาก
ค่ะ
ก็จะเจอตามรอบปฐมทัศน์ ละครนั้นน่ะภาพยนตร์เรื่องไหนออกมาปุ๊บก็มีก็จะไปเปิดปฐมทัศน์รำบ้างอะไรบ้างร้องเพลงบ้างอะไรบ้าง
เนี่ยขนาดบ่ได้ใส่ชูรสเด้
คนก็จะไปดูแน่นเชียว
คุณยายบ่ได้ใส่ชูรสเด้คุณยายใส่น้ำตาลแล้วก็น้ำปลา
สมัยนี้คนเห็น เห็น ใช่
ตามสื่อโซเชียล
แล้วก็บักนาว
ตามได้แล้วยังมีห้างมี
ตามค่ะ
ชูรส
เยอะแยะไปหมดสมัยก่อนไม่มีพาหุรัดบางลำพู
แบบมันเยอะเกินอันนะแต่ว่าขอโทษเดี๋ยวคนไหนชอบชูรสก็นะคุณยาย
ห้างใหญ่ก็คือสร้อยฟ้าเยาวราชไม่มีอะไร
บ่ค่อยมักปานใดชูรส
แล้วมีเคยเจอแฟนคลับแปลกๆ
กินได้แต่ว่าไม่ได้กินแบบว่าจะต้องใส่แบบถล่ม
มีไม่มี
น่ารัก
ทลาย อ่ะ
นี่แต่ต้องยอมรับนะคะว่ามีเนี่ยถือว่าเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทตัวจริงเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะใครที่เป็นนางเอกก็จะ
คุณยายก็เลยบ่ค่อย ปลื้มส้มตำของ
คงบทนางเอกนางเอกนางเอกแต่มีเนี่ยกล้าพลิกรับบทร้ายแล้ว
ไม้ภิรมย์พร เคยซื้อ
ค่ะ
ดังซะด้วย
ค่ะ
มีขาแต่ง
ตลาดนางป่ามากินก็กินบ่ได้
ตอนนั้นแสดงจำเลยรักอยู่ใช่ไหมฮะคุณวิจิตร
ค่ะ
ถู
ธนาวุฒิกำกับ
กกับอันนั้นอะ
และพอมาดวงตาสวรรค์เนี่ยคุณวิจิตรเขาเอาพี่สอนมาเล่นเป็นอีแดง
ยังบอกพันท้าย พันท้ายนรสิงห์เจ๊
ปีนั้นก็
อันนั้นแหละคุณยายมัก
รู้สึกจะปี
อันนั้นเป็นรสชาติ
จำไม่ได้ละ
แต่ว่าชูรสก็หลายคือกันแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดนี้ไม่เยอะขนาดนี้
ตอนนั้นอีแดงก็เล่น ก็เดี๋ยวจะจำเรื่องไม่ได้
ค่ะ
รู้สึกจะปี 27
เป็นยังเป็นยังใส่ชูรสหลายแหละสูเอ้ย
มีความลับว่าทำไม เปลี่ยนมากลายเป็นตัวร้ายอ่ะ
คือเราต้องเข้าใจอย่างนะคะตัวร้ายกับบท
คนเขามักเขาก็มักคุณยายเอ้ยเจ้าของบ่มัก
เอกไม่ได้
ค่ะ
เราจะสังเกตภาพยนตร์ฝรั่งที่จะได้รางวัลกันเนี่ยจากบทเอกที่เราเล่นบทเยอะๆเล่นจะร้ายบ้างดีบ้างอะไรเนี่ยต้องเป็นบทเอกใช่ไหมตัวร้ายเขากับบทเอกเนี่ยเราก็จะมองตรงนี้เราดูความ
กระเด็น ห้องครัวก็มีเลยแต่ว่าอยากมานั่งตำ
ค่ะ
สามารถค่ะ
แสดงว่าแฟนเข้าใจ
อ่ะกระเด็นก็จังซักเอาแหละ
ค่ะ ค่ะ
ตลอด 62 ปี 62 ปีในวงการบันเทิงยังมีบทอะไรหรือว่าอะไรที่มียังอยากที่จะทำแล้วไม่ได้ทำอีกบ้างไหม
เบิ่งรายการคุยแซ่บโชว์
ทำมาทุกเรื่องอย่างเดียวมีคือไม่ได้เล่นบทโป๊นะ
ยังไม่ได้เล่นเซ็กซี่ใช่ไหม
ปกติใส่พริก 4 เม็ดเอ้ย
ทุกอย่างทำมาหมด
ปกติใส่พริก2หรือ3เม็ด
ไม่มี
ไม่มี
มื้อนี้อยากกิน
ไม่ใส่ชุดดำน้ำก็ไม่ใส่ค่ะ
เผ็ด
ค่ะ
ไม่ชอบค่ะ
ใส่4 เม็ด
อ๋อเป็นแบบนี้ดีแล้วค่ะมีขาแต่ว่าอีกหนึ่งบทที่มีเคยเล่นแล้วก็
ค่ะ เดี๋ยวจะปวดท้องนะคะคุณยาย
ค่ะ
ท้าทายเหมือนกันก็คือคนเสียสติ
ค่ะ
ค่ะ จากละครเป็นหนังภาพยนตร์ตอนนั้นได้รางวัลด้วยนะคะ
โอ้
แต่นึกเรื่องไม่ออกเดี๋ยวต้องให้ทีมงานเขาค้น
เอา เว้าอีหลีเด็กมาอยู่เมืองนอกนี่
นานแล้วนะ
นานแล้วค่ะ
เป็นชีวิตที่ว่าย้อนคือจังเจ้าของย้อนยุคไม่ย้อนยุคไปอยู่
เป็นคนเสียสติ ชนะพาไปอยู่เมืองตกค่ะ
ยุ
เรื่องไร้เสน่หาเยอะ
คที่ว่าอีพ่ออีแม่เราใส่ชีวิตกันไหม
ไร้เสน่หามันไม่น่าเสน่หาจริงๆ
คืออะไรไม่มีก็ตัดออก
แล้วก็มีโอมาดาโอมาดาก็
อีหลี คือจังกระเทียม
ไม่เสียสติแต่เป็นผู้จัดการ
คือมันลืมนึกออกไหมมันลืมซื้อมันบ่แม่นแบบว่า
ค่ะเป็นบท
บ่มีเงินซื้อเด้มันลืม
ดูแต่ทุกบทบาทจริงๆ
ไป
และ
ร้านค้าสิไปเอากระเทียม
พอเวลาผ่านไปหลายคนก็ต้องยอมรับในเรื่องของอายุที่มากขึ้น
ค่ะ
3 อาทิตย์แล้วพี่น้องว่าท่านใดกระเทียม
บทบาทที่ได้รับก็เปลี่ยนไปช่วงแรกๆที่เป็นนางเอก เป็นนางร้ายอยู่แล้วมีบท
ก็
แม่เข้ามา
นะ บ่มีกับบ่ใส่
เครียดไหมคะคุณนี้คะ
คือเป็นแม่ไม่เครียดหรอกเป็นย่าเนี่ยสิที่นี่นางเอกรุ่นนี้ก็ 17 18ใช่ไหม
แซ่บคือเก่า บ่มีหยังยายก็บ่ใส่ตัดออก
ค่ะ
คือเป็นแม่คนก็คงไม่เครียด
มื้อนั้นไปเจออันผักเกษตรเบิ่ง
แล้วก็เป็นรับบทย่าบทยาย
กินแล้วปากเหม็นมากพี่น้อง
ตามฐานะจริงๆควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ผัวว่ามึงกิน เกษตรนี่พ่อๆกับสตอเลยพี่น้อง
จะเป็นแม่เรามีลูก อายุตั้ง70-80มีลูกเล็กๆมันก็ไม่ใช่อะไร ก็ตาม
อืม
ก็นานๆกินทีนะคุณตานะ
ขั้นตอนไป ก็เป็นรุ่นอีกรุ่นนึงก็เป็นแม่
ตาบ่เคยเว้าดอกว่าแต่ว่าเฮานั่นหูโตว่ามันเหม็นเวลาเว้า
แล้วอย่างนี้มีวิธีในการที่แบบว่าจะเลือก รับละครแต่ละเรื่องเนี่ยต้องมีสกรีน
แปรงฟันแล้วก็ยังอยู่นะคะเอาเก็บก่อนเด้อ
ยังไงบ้าง
เราจะมากินตำบักหุ่งโซ่
คือเราไม่ได้เลือกก็จะทำไปเนี่ยมันก็เลยไปก็ไปเปลืองเวลาที่จะทำเพราะอย่างนี้เรามองค่าใช้จ่ายของผู้จัดก็
อันนี้ไปเก็บก่อน อ่ะกินได้แล้ว
คือ นึกไปอะค่ะไปทำอารมณ์แล้วอารมณ์อะไรก็ไม่อยากพักนะ
นั่งเอียงๆนั่งไปยังไงวะ
ค่ะ
คะผ้าขนหนูมันยังแห้งเลยแล้วตาก็ไม่แห้ง
นี่ไง
ใช่ไหม
มา
ตามตาก็รู้ไปเนาะมีเนาะ
ก็ได้ตาค่ะ
อันนี้หมูทอดนะคะแล้วก็เขา
แสดงว่าต้องอ่านซ้ำๆ ซ้ำๆแล้วก็เข้าใจกับบท
ค่ะ เข้าใจหมด
กินซ้ำนี่พ่อ
ความเชื่อก็สำคัญเนาะมีเนาะ
ใช่ค่ะ
ข้าวอ่ะ
หนูเนี่ยเคยเล่นหนูเรื่อง
เลี้ยงฉลองได้ไปทำงานใหม่นะคะพรุ่งนี้ได้ไปทำงานใหม่
มีเรื่องพ่อก็สอนเด็กการพนันอีกรอบแล้วพ่อตายอ่ะ ผู้กำกับก็บอกว่าคิดสิว่าพ่อตายหนูคิดค้านในใจก็พ่อยังไม่ตายอ่ะ
เอามาส้นแก้ว
เออ
จะร้องไห้ยังไงหนูว่าทำไม่ได้
ดื่มเพื่อเป็นยากระใสนะคะ
แล้วถ้าร้อง ก็มีหลายแบบนะคะ
ค่ะมี
ร้องพ่อแม่ตายเสียอกเสียใจแฟนไปมีใหม่อะไรเงี้ยอารมณ์มันต่างกันไปหมดเลย
นะ เอา เห็นไหมคุณยาย มีแล้วนะช้อน ถ้าไปเอามาเพิ่ม
ค่ะ
ใช่ไหม
2 อัน
ลูกเสียมั่งลูกหรือร้องไห้ดีใจอะไรเนี่ย
นะ เอา ผู้ใดอยากกินก็
อารมณ์มันจะไม่เหมือนกัน
ไปกินน้ำกับมากินเด้อเดี๋ยวที่จะทางเอ้ยอ่ะ
เราก็ต้องทำการบ้านตรงนี้
ค่ะ
แบบนี้
แล้ว
อยากกินน้ำติ
มีเป็นคนดุไหมคะ
มา
คือถ้าเกิดว่านักแสดงรุ่นใหม่ๆอ่ะแต่เจอมีก็มันจะต้องเกรงแล้วล่ะเข้าฉากด้วยดุไหมคะ
อันนี้ก็ทุ่มหนึ่งนะคะคุณตาก็
คือดุนะคะที่แล้วเด็กจะไม่ค่อยกล้า
เลิกงาน 5 โมง
นี่ในเรื่องเนี่ยไหนย่ารักหลานจังเลย
แต่ว่าจะต้องไป
ทำยังไงล่ะเด็กก็กลัวเรา
ทำธุระให้ลูกสาวนะคะไปเอาอะไรเอาอีหยังบุไปให้ลูกสาว
เราก็ไปสอนเด็ก เข้ากอดเข้าจูบเข้าอะไรเนี่ยให้มันซึมเวลาเล่นจริงๆเด็กมันจะได้กล้า
ค่ะ
ทำอย่างนี้มีอยู่เรื่องนึงค่ะ
มื้ออื่นเขาสิขึ้นเขา
นี่กอดเด็กทั้งเรื่องเลยกอดมาสบายดีนะคะ
เอาคุณยายว่าสิบ่ขึ้น
จนเวลาที่เขาเล่นเนี่ยเขาจะได้อินกับเราเขารักย่าเรา
เมื่อยเว้ย คันได้เฮ็ดงาน
อันนี้ต้องทำ
ก็คือสิบ่ได้ขึ้น
นอกจากถามว่ามีดุไหมอย่างแก้วสาวอย่างคุณ
บ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดงานวันเสาร์บ่
ร่วมงานกับมีเนี่ยก็หลายเรื่องอ่ะคุณว่ามีดุไหม ไม่ดุ
เนาะ
แพ็คของ
แต่เกรงตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอมีอ่ะแต่มีก็น่ารัก
ขับรถไกลเลย 40 นาทีอ่ะ
เรียกผู้กองตลอดเวลาตั้งแต่เด็กอ่ะน่ารัก
ใช่
นี่ก็หนูเขาเล่นคู่กับพี่แสนใช่ไหมคะ
มาก มี
เอาเฮ็ดไปก่อน
เจอมีตั้งแต่สามหนุ่มสามมุมก่อนค่ะมี
นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มาเจอเรื่องแรกที่เล่น
นั่นแหละ
เลือกงานไม่ได้นะคะ
ละครก็เล่นกับพี่แซมแล้วก็มาเจอมีอีก
เล่นกับพี่แสน
เลือกงานอดตายเลย
เด็ก เลย
สามหนุ่มสามมุมยุคแรก
ยุคแรกค่ะ
ยุคแรก
กี่ปีแล้วพี่ย่า
จนตอนนี้มาเป็นแบบว่ายุคสามหนุ่มสามมุมคูณสองแล้ว
คูณสอง
คูณสองนะคะ
นะกี่ปีอ่ะเออ
ผัวแฮงบ่มีเงินเดือนให้คือคนอื่นอยู่
20 กว่าปี
น่าจะเป็นสาว
บ่ได้มีเงินเดือนจากผัวนะคะ
นานมากเลย
นานมากก็จังตั้งแต่รุ่นพี่มอสเขายังเป็นนักเรียนอยู่อะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เขาก็ได้ลูกสมใจอะนิสัยเหมือนเขาเมื่อตอนเด็ก
อืม
นะพี่หนิงอ่ะ
แล้ว
ต้องเรียนใจว่า
พี่หนิงเคยร่วมงานกับมีไหม
จริงๆหนิงเคยนะแต่จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่ว่าหนิงอ่ะไม่ได้กลัวมีเพราะว่าเวลาเจอมีข้างนอกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นอ่ะไม่ได้เกรงไม่ได้กลัวแต่ถ้ามีนั่งนิ่งๆเนี่ยโอเคคนที่ไม่รู้จักก็อาจจะคิดว่านิ่งเขามาดมีเขาจะแบบผู้ดีนิ่งๆแต่ถ้าพอได้อ้าปากที่จะพูดอ่ะ
เผ็ดอ่ะ
อบอุ่นมากมีก็จะเป็นคนห่วงใยรุ่นพวกเราอะเห็นมีแบบนี้นะมีตามข่าวสารวงการบันเทิงนะมีจะรู้ว่าข่าวสารของพวกเราลูกๆหลานๆไปกันถึงไหน
ค่ะ
ทุกครั้งที่เจอมีก็จะเป็นยังไง มาปลอบใจมาให้กำลังใจมีจะเป็นคนแบบนี้
ใช่ก็น่ารักแบบนี้เป็นพื้นฐานแล้วก็ยังแข็งแรงมากๆด้วยในวัยนี้ต้องบอกว่าร่วมงานกับมีล่าสุดเหมือนกัน
นี่ ใช่ ค่ะ
มีขับรถมากองถ่ายเองทั้งที่ก่อนหน้านี้นะเข่าเข่าก็ไม่ดีสายตาก็ไม่ดีใช่ไหมมี
ค่ะ ตาก็เปลี่ยนเลนส์แล้ว
เอาคำนี้กันเลยจ้ะ
นะคะเข่าก็ผ่าเพราะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยตอนนั้นอยู่บูเนี่ยนะคะเราไม่มี
กลับมาจำบักหุงโซ่ยังมือนี้
stand-in กันหรอก
ค่ะ
บางทีเนี่ยทำ blue screen เนี่ยโอ้มีกับพี่สมบัติเนี่ย
สวัสดีจ้า
ติดไปนู่นค่ะ